สวัสดีค่ะติดตามรับชมข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้เวลา 22 นาฬิกาค่ะสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินะคะร่วมแสดงวิสัยทัศน์และความคิดเห็นเป็นแนวทางในการนำพาประเทศไทยในอนาคตค่ะ การสัมมนาออกแบบอนาคตประเทศไทยของสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติซึ่งแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อย 10 กลุ่มเพื่อกำหนดวิสัยทัศน์ร่วมกันและตัวแทนแต่ละกลุ่มก็แสดงความคิดเห็นที่หลากหลายเช่นอยากให้มีการปฏิรูปการศึกษาสร้างคนดีมีคุณภาพมีนโยบายที่ตรวจสอบได้ปลอดจากการแทรกแซงทางการเมืองบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรมและให้ประชาชนมีส่วนร่วมในระบบบริหารบ้านเมือง สำหรับในวันพรุ่งนี้จะมีการสรุปผลการประชุมอีกครั้งซึ่งข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์จะส่งให้คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเพื่อใช้ประกอบการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต่อไป ด้านนายไพบูลย์สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติกล่าวถึงกรณีสถาบันพระปกเกล้าเสนอให้มีการตั้งอภิรัฐมนตรีซึ่งมีอำนาจเหนือกว่าสถาบันนิติบัญญัติ ตุลาการและบริหารว่าไม่มีความจำเป็นต้องมีอภิรัฐมนตรีเพราะอำนาจทั้ง3ฝ่ายถ่วงดุลกันอยู่แล้วการตั้งอภิรัฐมนตรีจะเป็นชนวนให้เกิดความขัดแย้งในสังคมขึ้นอีก